สวัสดีค่ะสมาชิกทุกคนนะคะ สวัสดี วันนี้นะคะวันที่ 22 เราจะมาสอนการ คิดหวยรัฐบาลกันนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วย เราจะมาสอนสูตรนี้แอดบีจะ เรียกว่าสูตรบวก1ลบ1นะ เราจะใช้เลข3ตัวของรางวัลที่1มาคิดกันนะคะ ชุดแรกเราจะให้เป็นลบนะคะ ชุดที่2เราจะให้เป็น1นะ บวก1เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันเลยนะคะ เราจะเอาแถวนี้นะคะ มาลบ1ก่อนเลยนะคะ1ลบ1นะคะ เท่ากับ0นะคะ6ลบ1เท่ากับ5 9ลบ1เท่ากับ8นะคะ เราจะได้1ชุดแล้วนะคะ ชุดที่2นะคะ ชุดที่2 1บวก1เท่ากับ2นะคะ6บวก1เท่ากับ7นะคะ9บวก1นะคะ เท่ากับ0นะคะ เอ้ย9บวก1เท่ากับ0ถูกแล้ว0แล้วเลขที่มันจะออกนะคะ มันจะอยู่ใน ขอบเขตของตัวนี้นะคะ วันที่ สมมติถ้าเราเอาตัวนี้ด้วยก็จะเข้า2เด้งเลยนะ เข้า2เด้งเลย วันที่16มิถุนายนนะคะ เลขที่ออกนะคะก็คือ8 807เนาะ807เข้า07นะคะ ตัวนี้กับตัวนี้นะ เข้า07นะคะ แตก3ตัวเลยนะคะ ก็คือตัวล่างตัวนี้นะ ถ้าเราเอามาจับวินกันให้หมดก็แตก3ตัวเลยนะคะ ชุดนี้นะ ต่อมาเลยเราทำชุด ของวันที่16นะคะ ว่าจะมาเดือน วันที่1กยไหมนะคะ เราก็จะเอา8มาลบ1นะคะ ได้7 0 ลบ 1นะคะ แต่อันนี้เราจะตีเป็น9นะคะ เพราะว่าเราตีค่า0ให้เป็นเลข10นะคะ10 ลบ 1นะคะ ได้เท่ากับ9นะคะ แล้วก็7 ลบ 1ได้เท่ากับ6เลขก็จะมีเข้ามีหลุดนะคะ อันนี้เรามาบอกเป็นแนวทางนะ ต่อมาชุดที่2นะคะ เราจะให้ไปเอา8ไปบวก1เท่ากับ9นะคะ แล้ว10บวก1เท่ากับ11นะคะ7บวก1เท่ากับ8มันจะมาในชุดนี้นะคะ ชุดเหมือนเดิมคือชุดบนนี้นะ ก็ให้ทุกคนไปลองจับวินกันให้หมดเลยนะคะ เลขที่ออกของวันที่1กยนะคะ จะเป็น4 1 7นะคะ เลขนี้นะคะ ต่อมาเลยนะคะ วันที่16กย นะคะ จะมาไหมนะคะ ก็ลองดู เราจะให้เอาเลข4มาลบ1 4ลบ1เท่ากับ3 4ลบ1เท่ากับ3 1ลบ1เท่ากับ0 7ลบ1เท่ากับ6เราได้ชุดแรกแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำชุดที่2คือบวก1 4บวก1เท่ากับ5นะคะ แล้วก็1บวก1เท่ากับ2 7บวก1เท่ากับ8เลขจะมา ในชุด นี้อีกไหมนะคะ ก็ลองให้ทุกคนไปจับดูนะคะ เลขที่ออกนะคะ ของวันที่16กยคือ4 0 5นะคะ ก็มา05นะคะ เลขมา05ดูสิคะ มานะคะ เลขมา ส่วนมากจะมา2ตัวบนนะ เห็นไหม ส่วนมากจะมา2ตัวบน ต่อมาเลย วันที่1สิงหานะคะ วันที่1สิงหา เราจะดูกันว่า1สิงหานี้จะมาไหมนะคะ เราก็จะให้เราทำเหมือนเดิมเลยนะคะ4ลบ1นะคะ4ลบ1เท่ากับ3 4ลบ1เท่ากับ3ใช่ไหมคะ อันนี้เราเติมค่าให้เป็น10 10ลบ1เท่ากับ9นะคะ แล้วก็5ลบ1เท่ากับ4เราจะได้แล้วนะคะชุดแรกนะ ต่อมาชุดที่2เราจะให้เป็นบวก1 4บวก1เท่ากับ5 10บวก1เท่ากับ11นะคะ5บวก1เท่ากับ6ให้ทุกคนดูไว้นะคะว่า ชุดนี้จะมาอีกหรือไม่นะคะ ชุดนี้จะมาอีกหรือไม่ หรือจะให้ทุกคนเอา4 6มาจับอีกก็ได้นะคะ แต่เราจะฟันให้เป็น3นะคะมานะคะ เดี๋ยวแอดบีก็จะรอผล นะคะ รอผล1สิงหาคมนะคะ เลขเด่นนะคะ ให้เราเอา35 91 46ไปจับมัดจับวินกันนะคะ แต่ถ้าให้แอดบีจับให้ก็จะเป็น39 5 9นะคะ แล้วอย่าลืมกลับเป็น5 6นะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะว่า10จะมาไหมนะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงเลขกันต่อไปนะ สวัสดีค่ะ